อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ OK Bangpoo Channel ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเบียร์ OK Bangpoo Channel ครับ วันนี้ดูครับบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ดูครับ ดูนก วันนี้เรามาในทะเลเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ยอดครับ วันนี้ OK Bangpoo อาจารย์เหลี่ยมนะครับ
สวัสดีครับ
ลายพอยครับ จะพามาหาหอยครับ
ดาวร้ายอันนี้ดาวร้ายใช่ไหมครับ
หอยแครงครับ หอยแครงทะเลจริงๆครับ ไม่ได้หอยเลี้ยงครับ เราไปตามไปดูครับว่าจะได้กี่โล แล้วเราทำกินสดๆเลยที่นี่เลยครับ ตามไปดูครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดแชร์เยอะๆ กดกระดิ่งติ้ง ขอบคุณมากครับ ไปครับ ตามไปดูครับ สวัสดีครับอาจารย์โอม
สวัสดีครับ
วันนี้ว่าไงครับ พาผมไปไหนครับเนี่ย
บ้านครับ หาแคงครับแบบบ้านๆ
นี่มากับอะไรครับ กระดานเลยนะครับเนี่ยครับ มา
กระดานนะไม่ใช่เรือนะจะคิดว่าเรือนะ
อย่าคิดว่าเรือเนี่ยดู
นี่ครับผม กำลังขาล้วนๆ
<laughs> ยอดไงครับ
รูมันอยู่นี่นะครับแล้วหยิบมา
ไหนครับถึงตัวนะครับ
นี่ครับนี่ครับหยิบมันจะเป็นหอยแครงนะครับ
นี่คือหอยแครงทะเลนะครับ ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะครับ
ครับผมหอยแท้นะครับ
หอยแท้นะครับ มาจากทะเลครับนี่ครับ
รูมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับลักษณะนี้
ไหนครับ
นะ ลักษณะนี้นะครับแล้วหยิบมันนะครับหยิบมา
นี่ครับดู ลองผมจะหยิบนะครับนี่ครับ ลองดูครับ
เอาดูเลยครับ
นี่ครับ ได้แล้วครับ
ของแท้ครับ
ของแท้ครับนี่ครับ
ไม่มีตัดต่อฮะ
ยอดครับ ผมก็ลองมั่วดูก่อนทั้งตัวทั้งที นี่นะครับ ผมเจอแล้วครับหนึ่งรูครับ ผมก็พอมีฝีมือนิดหน่อยครับ คนทะเลครับ ยอดครับ ครับพี่พอได้ครับพี่ พอได้ไหม นี่พี่คนนึงครับที่มาหาครับ วิถีชาวเลครับดูตอนนี้เราเปลี่ยนโปรแกรมนะครับ เราจะการเปลี่ยนเป็นหาน้ำลงไม่ถึงนะครับ เราจะไปงมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ตามไปดูครับ อาจารย์โอม
ต้องไปงมแล้วครับ น้ำมันแห้งไม่ถึงนะน้ำมันแห้งน้อยนะครับ ไม่ได้เข้าน้ำ
โอ้ดูครับดูการขี่กระดานครับไงครับแข่งกันสองลำนะครับ นะครับ เรามาหาหอยแครงกันจริงๆนะครับ เรามางมหอยแครงครับจากทะเลจริงๆนะครับ นี่โอเคมาปูมาโอ้ยมาได้แล้วครับได้แล้วครับมาได้แล้วครับได้แล้วครับ
เฮ้ยได้แล้วพี่เอาจริง เฮ้ย
นี่ครับยอดครับ ยังไม่กดเลยครับ กดแล้วครับกดแล้วครับ
กดแล้วกดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเยอะ
อ๋อ
ผมก็ได้นะครับ
เนี่ย ยอดแล้วครับ
เฮ้ย เราได้นี่มานะครับ
ดูสิ
จับปูม้าด้วยมือเปล่าครับ
ไหน ได้เลยครับ
แต่มันก็จะกัดด้วย
ใส่เป๋าเลย
นี่ครับ ปูม้าที่ว่าแน่ก็โดนผมจับได้ครับ กัดผมด้วยครับไอ้ส้นตีน
แกมมาก
เช็คผลงานหน่อยครับเช็คผลงานกันหน่อยครับ
หอยนางรมต่อนะฮะ ต่อด้วยหอยนี่ครับ
ไหนครับคราวนี้เยอะไหม
หอยน้อยรอบนี้
โอ้ย
หอยน้อย
ไม่น้อยครับ
ไปหอยสองกำมือสามมือ
ได้ ได้อยู่นะ
แถวนี้ผมก็มาเยอะเหมือนกันครับ
ติดตามผลงานครับทั้งคู่ครับ ได้โลแน่ครับวันนี้
ไอ้ดาโลได้ ไม่เรือโลแล้ว โลกว่าแล้วหอยโลหน่อย
ยอดครับหาเองครับกินเองครับ มาแบบลุยๆของจริงครับ นี่ครับ
ปัง
ยอดครับไปต่อ
ได้อยู่ครับได้ครับ
หน่อยลงแป๊บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ทีละ3 ขีด 4 ขีด
ไปเรื่อย ไปที่เรือ
นี่ครับมีมาหลายแก๊งนะมีแก๊งเด็กน้อยด้วย
เฮ้ยดักล่าก่อนเลยเฮ้ย
นั่งว่ายน้ำ
ตัวเนี้ยครับไอตัวเนี้ยที่กัดกูเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานเพื่อนเรากันหน่อยนะครับ
ของล่างเลยเนี่ย ของล่างดีกว่าวะเยอะเลย
เจ็บ
สาม
เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับ แต่ดูในกระเป๋าครับ
มาติดตามผลงานนะครับ ว่าทำไมเขามาหากันอยู่ตรงนี้หอยมันอยู่แถวนี้เองเราไปหาตรงที่แบบว่า
ดาวร้ายได้เยอะครับดาวร้าย
หอยบางนะครับ
นี่เอานี่ก่อนเนี่ย ดู บาน
นี่ผลงาน
เดี๋ยวหมดนั่นก็ยังอะไร
โอ้โห
ดูแต่ละตัว
โลมาแน่ครับโลมาแน่
บานยังไม่หมด
โอ้โหโลมาแน่
ยัง
หอยตายก็มีนะครับ <laughs> อันนี้ไม่เอา
ยังครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
เยอะครับเยอะ เยอะที่นี่เยอะ
ยอดครับเดี๋ยวผมไปครับใจเย็นครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกริ่งปิ้งปิ้งด้วยนะฮะ
กดละครั้งได้ไหมครับ
ละครั้งก็ได้ครับผมถ้าดังพอ เนี่ย อยู่ข้างล่างหอย
โอ้โห ลงไปก็เจอเลย
เออ
มาดูนะครับผลงานเราจะขนาดไหน
หนาว
นี่เก็บไป
โอ้โหเก็บไม่ได้เลย
เช็คผลงานหน่อยครับเช็คผลงานหน่อยครับ
ยอดครับ พอได้ครับพอได้ครับพอได้ครับ
ติด ตามผลงานครับติดตามผลงานครับ
พอได้ครับ
ขึ้นเลยไหมครับ
พอได้ครับ พอได้ครับ นี่มาหลังลุยมากครับ ยอดครับ
นี่คืออุปกรณ์ของเรานะ
ไม่มีอะไรครับมือนี่ของผม ยังไม่หมดอีกเยอะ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 
โอ้ย
นี่ครับ
เฮ้ยเร็วโลไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ยเยอะยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดยังใจเย็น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 
โอ้ย
ด
ดูนิ้
ู
วก็หอย ตอนนี้ได้นะครับเนี่ยเหตุผลว่าทำไมหอยแครง ที่เราหากันในทะเลถึงแพงกว่าหอยบ่อเลี้ยง
ดูนะครับ
ดูความยากลำบากในการหานะครับกว่าจะได้
ใช่ครับมันลำบากครับมันต้องงมครับถ้าเราไม่รู้วิธีมันก็ไม่รู้นะครับถ้า
แต่ละตัว
สมมติว่าน้ำลงเนี่ยเรามันจะเห็นรูที่ผมเคยถ่ายที่ถ่ายดูตอนแรกครับมันจะเป็นแบบผุดๆรูจะมันเหมือนว่าเหมือน หอยเนี่ยมันเดินได้แล้วมัน กดไปแบบเหมือนในดินนะครับ มันก็เป็นขุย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 ที่เราคนทะเลจะรู้ว่าเป็นยังไงครับ
แต่มันก็ไม่รอดเนื้อมือเราใช่ป่ะครับ
ถูกต้องครับเพราะเราคนทะเลครับ
เราโดนเราแดกแน่ครับ
เดี๋ยวโอ้ยจัดเลยครับรออะไรครับโอเคครับ
ไงครับ
น้องดูหน่อยได้ใช่ไหม น้องมาจากไหน
เฮ้ยโหน
น้องมาจากไหน มาจากไทยเรืองนี่ครับ น้องก็มาหาเหมือนกัน ได้มาหนึ่ง นี่ แล้วดูของน้อง
เล็กตัวเล็กโอ้โหได้เยอะนี่หว่า
พอได้นี่หว่าเฮ้ยเก่งนี่หว่าเองเนี่ย ยอดเลยอ่ะ
เอามาแบ่งมั้งดิ เอามาแบ่งใส่กระป๋องกูมั้ง
จะไปปล่อยเฮ้ย
มาครับโคตรเหนื่อยนะครับไม่ไหวแล้วครับขาหายแล้วครับเมื่อกี้นี้ขาเจ็บอยู่แล้วครับนี่ไม่เจ็บแล้วครับ ยอดครับดูครับ วิธีครับนก สวยไหมครับ ของแท้ครับ ไม่ได้เมื่อกี้เดินมาไม่ได้เลยครับได้ตัวเดียว ดูได้กี่ตัว เฮ้ยโอ้พอได้นะครับพวกเราครับ โอ้ได้นะครับเอาได้ครับได้ครับหมายครับหมายครับหมายครับหมาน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  ยอดปูทะเลครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันครับ โอเคครับ
เดี๋ยวให้ดูแลนด์มาร์คของเรานะครับ โน่น ที่ผูกเปนอนของเรา
อาจารย์โอม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ
เดือดแล้วครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หอยอันนั้นแล้ว นี่นะฮะน้ำเดือดกำลังเดือดนะครับใส่เลยครับ
ใส่เลยครับ
มันเป็นสูตรนะครับพอใส่ปุ๊บปิดกันเลยครับ นะครับปิดแล้วนะฮะ
คนหน่อยนะครับ
นับในใจนะครับ5 4 3 2 1โอเคครับเทน้ำทิ้งเลยครับผม
สุกแล้วครับ
ครับถูกแล้วครับ
สุกแล้วครับเนี่ยครับ
นะครับถูกแล้วครับเททิ้งเลยครับ ถ้าเชื่อผมนะครับคือเป็นสูตรที่บำรุงเลือดบำรุงกำลังฮะทำให้ร่างกายเราฟิตปังแน่นเปี้ย คือสูตรนี้ครับผม
ดีกว่าน้ำมะพร้าว
สุดยอดครับสุดครับเอาครับเอาเลยครับ
ดีกว่าน้ำมะพร้าวป่ะครับ
ดีกว่าน้ำมะพร้าวเยอะครับน้ำมะพร้าวจ่อครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสูตรผมเป็นยังไงเอ่ย
นี่นะครับ
นี่ครับ
เรากินกันที่ทะเลสดๆนะครับ
ตอนนี้เราเทน้ำทิ้งแล้วนะฮะเหลือแต่หอยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
นี่ครับ
สักครู่นะครับผม เราเทเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ทิ้งไว้ฮะทิ้งไว้ไปใช้แล้ว
เรียบร้อยนะครับดูแล้วครับโดน
นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวครับผม
แต่ตัวอย่างหนึ่งตัวครับ
ถ้าชีวิตคนทะเลนะครับจะกินแบบนี้เอาตัวอย่างเลย นี่ครับ
นี่ครับโอ้โห
คือ เนื้อจะออกสีส้มอ่อนๆฮะเลือดต้องแดงๆแบบนี้ครับ บางท่านอาจว่าไม่สุกคือไม่ใช่ครับเขาเรียกการลวกหอยแครงที่เป็นมีรสชาติหวานแบบนี้ครับ นี่ครับ
หวานครับจากทะเลนะครับ
แต่บางท่านนะกินสุกๆก็ได้ครับผม
ดาวร้ายออกมาอย่าตลก
นะฮะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับจะมีการแสดงนิดหน่อยเพิ่มเติมฮะนี่คือน้ำจิ้มที่เราเตรียมมาเพราะเรามั่นใจได้ 100% ว่าเราได้หอยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
นี่โหสุดยอดครับ
ดูบรรยากาศนะครับ
นี่
บรรยากาศนะครับ
ของเราสนิทนะ
เอาไป เราเริ่มกินอยู่นะเขาไม่รู้กิน
นี่อาจารย์โอมาอีกตัวแล้วครับ นะ
นี่นะครับ แกะยากหน่อยครับเพราะมันเลือดมันแดงครับผม
นี่โอ้ย แซ่บแซ่บอีหลี
นี่ดูที่มือดูที่มือนะดูที่มือนะนี่ นะครับ
เลือดเนี่ยบำรุงครับบำรุง
อาจจะดูทุเรศหน่อยนะครับขออภัยฮะ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับผม เอาไก่เอาเป็ดมาแลกผมไม่เอาครับ
จากทะเลเมื่อกี้ผมไปหามาเมื่อกี้ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้นะครับ แต่ผมมานั่งกันตรงนี้แล้วครับ นี่เรือผมจอดไว้ตรงนี้ครับ ผมนั่งกันตรงนี้แล้วครับ
มันคือข้าวไข่ไก่เบียร์ดีแล้วไอเกลไอเอาไว้ดอกที่แบนเขามีสองชื่อนะฮะ
ดูครับ
ชื่อเบียร์เรียกอะไรนะหอยตลับเหรออีกชื่อนึงหับตะหลอยครับผม
อะไรนะครับ
ครับอร่อยครับ
หับตะหลอยครับผมหับตะหลอย
นี่ครับตกมาเมื่อกี้หอยตลับที่หามาเมื่อกี้นี่ครับดูครับ
อ่ะจัดเลยครับผม
สุดยอดครับ มาครับมา เรามาลองกันครับ ดูครับดูครับ ก็น่าจะอร่อยนะครับ อร่อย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  อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย
ดูนะครับ ไม่มีกุ้งมังกรมานอนตรงหน้า ไม่มีปูรัสก้ามาวางให้กินนะฮะแต่เราให้คนท้องถิ่นติดดินกินหอยตลับครับผม
อร่อยอร่อยอร่อยมากครับ
มีอีกสักหนึ่งบทกลอนไหมครับ
ไปก่อนครับ
จะกินทิ้งกินฟ้างก็ไม่อ้างวางเพราะตังผม จะกินมากกินน้อยผมไม่ทุกดมเพราะที่ผมหามาเนี่ยได้ใจครับ
นี่จะป้อนอาจารย์ผมครับ
ดูครับเนี่ย
เนี่ยอาจารย์ลุก
<laughs> ร้อนนะ
โอเคครับ นี่หอยอีกอย่างนะครับที่ผมได้กันมานะครับไม่รู้ผมก็จำไม่รู้ว่าหอยอะไรนะครับ ลองชิมกันดู
ขีดแรง
เดี๋ยวขอดูเปลือกหน่อยเป็นไงดูเปลือกมัน เปลือกมันจะใสๆนะครับ บางๆถ้าจับหน่อยก็แตกแล้วครับ รสชาติเป็นไงอาจารย์
มาทานนะมาทาน
มาทานใช่ไหมมันไหม
ได้อยู่
หอยแครงที่เราหามาหอยตลับเกียไหนเป็นไง เปรียบเทียบกันแล้ว3อย่างเป็นไงอาจารย์
บอกเลยว่า
คนละอร่อยอร่อยคนละแบบครับ
อ๋อ
คนละแบบครับพี่
ครับผมวันนี้OK Channel มาแบบว่าโคตรลำบากครับ
เลยไอ้เหี้ยไม่ต้องบอกขึ้นแล้ว
ดูครับเรือน้ำเกือบเรือเกือบจมครับ โอ้ยหนักมากเปลี่ยนตัวครับวันนี้เมื่อกี้ขึ้นแรงมาก
ได้ลมดี
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติ้งกดแชร์เยอะๆให้โอเคบางปูด้วยนะครับคลิปต่อไป ให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ